เขาได้เริ่มงานเป็นรปภ.ในโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่งานของเขาไม่ใช่รปภ.ที่เฝ้าอยู่หน้าป้อมยามเป็นงานที่ต้องไปเฝ้าที่อาคารร้างหลังโรงเรียนมันเป็นอาคารที่ดูน่ากลัว อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าชวนสยองเขาจะอยู่กับงานนี้ได้กี่คืนเชิญรับฟังได้เลย คลื่นสยองเรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ผมได้ไปเห็นใบประกาศรับสมัครงานตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ด้วยความที่ผมตกงานมาหลายเดือนแล้วจึงลองสมัครดูซึ่งคุณสมบัติที่ผมมีก็ทำให้ได้งานนี้มาไม่ยากนัก อันที่จริงผมก็ไม่ได้ชอบสถานที่วุ่นวายแบบโรงเรียนหรอก มีแต่พวกเด็กซนที่คอยหาเรื่องแล้วงานหลักๆก็คงไม่ได้มีอะไรมากเป็นการบอกเส้นทางกับผู้ปกครองที่มารับลูกแล้วก็คอยเฝ้าไม่ให้พวกเด็กนักเรียนมาใช้ลิฟต์ของอาจารย์ ทว่าตอนที่ได้เห็นตารางงานดูเหมือนว่าการคาดคะเนของผมจะผิดไป ปรากฏว่าทางโรงเรียนต้องการให้ผมไปเฝ้ากะกลางคืนอีกทั้งยังไม่ใช่การเฝ้ายามที่หน้าทางเข้า แต่เป็นการเฝ้าที่อาคารเก่าที่ตั้งอยู่หลังโรงเรียน พอเจอแบบนี้เข้าผมก็เริ่มนึกเอะใจ จะว่าไปมันก็แปลกๆตั้งแต่ตอนที่สอบสัมภาษณ์แล้วล่ะ พวกนั้นถามผมประมาณว่ามีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจหรือเปล่าขี้กลัวไหม เคยเข้ากะกลางคืนบ้างไหมห้อยพระอะไรหรือเปล่าเชื่อเรื่องผีไหม ซึ่งทั้งหมดนี่มันก็เชื่อมโยงกับการที่ผมต้องเฝ้าบริเวณอาคารร้างหลังนั้นในเวลากลางคืนตั้งแต่ช่วง4 ทุ่มไปจนถึง6 โมงเช้า ซึ่งคนที่รับสมัครผมเข้าทำงานก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมาก บอกแค่ว่าให้ผมอยู่ๆไปเดี๋ยวก็รู้เอง ในคืนแรกของการทำงานผมเข้าไปรายงานตัวกับรปภ.ที่ประจำอยู่ในป้อมยามหน้าทางเข้า แกเป็นชายวัยใกล้จะ60ใบหน้าเหี้ยมเกรียม น่าจะทำงานในโรงเรียนแห่งนี้มานานแล้ว สวัสดีน้อง พี่ชื่อว่าสมชาย มาทำงานคืนแรกสินะ รู้สึกว่าจะอยู่หลังโรงเรียนซะด้วย ครับ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ส่วนมากก็แค่นั่งเฝ้า อย่าให้มีใครขึ้นไปบนอาคารหลังนั้น แต่ความจริงมันก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปอยู่แล้วแหละ ว่าแล้วพี่สมชายก็หัวเราะออกมาแห้งๆ แล้วพี่พอจะรู้หรือเปล่า ว่าทำไมเขาจ้างรปภ.มาเฝ้าที่อาคารหลังนั้น โอ้ย เรื่องมันยาวนะ พี่สมชายเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ พี่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังวันหลังดีกว่า นี่ก็4 ทุ่มแล้ว เอ็งรีบไปที่นั่นเถอะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอู้งาน ได้ครับพี่ ผมหันออกมาจากป้อมกำลังจะเดินไปคว้าจักรยาน ทว่าในตอนนั้นเองก็มีเสียงจากพี่สมชายปรามไว้ เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ หืม ผมหันกลับไป มีอะไรหรือพี่ พี่ลืมถามเรื่องสำคัญ ไอ้คนที่รับเอ็งเข้ามาทำงานน่ะ เขาได้ให้กระดาษที่บอกข้อปฏิบัติของที่นี่เอาไว้หรือเปล่า กระดาษที่บอกข้อปฏิบัติ ผมยืนนิ่ง ครุ่นคิดว่าได้อะไรแบบนั้นมาหรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะพี่ ผมยังไม่เห็นกระดาษอะไรเลย ให้ตายสิ พี่สมชายร้องออกมาด้วยสีหน้าหนักใจ ไอ้พวกนั้นมันทำงานกันสะเพร่าจริงๆ เรื่องสำคัญแบบนี้ลืมได้ยังไงวะ เดี๋ยวก็เป็นแบบยามคนที่แล้วหรอก ฮะ ผมร้องออกมาดังลั่น พี่ว่าอะไรนะครับ อุ้ย พี่สมชายชะงัก ทำหน้าเหมือนเพิ่งรู้ว่าตัวเองเผลอพูดผิดไป เปล่าหรอก ไม่มีอะไร เดี๋ยวเอาไว้พี่เล่าให้ฟังวันหลัง แต่รอพี่แป๊บนะ ว่าแล้วพี่สมชายก็วิ่งหายกลับเข้าไปในป้อมยาม ตอนนั้นผมได้แต่ยืนเกาหัวแกรกๆ ดูเหมือนว่าแกจะวิ่งเข้าไปค้นหาบางสิ่งที่อยู่ในลิ้นชัก เวลาผ่านไปได้ราวๆ5 นาที พี่สมชายก็วิ่งกลับมาที่ผม เอานี่ เอากระดาษของพี่ไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ผมรับกระดาษแผ่นนั้นกำลังจะอ่านสิ่งที่อยู่ด้านใน เฮ้ย ไม่ต้องอ่านตอนนี้หรอก นี่ก็ได้เวลาเข้างานแล้ว เอาไว้อ่านตอนที่อยู่หน้าอาคารหลังนั้นก็ได้ ก็ได้ครับพี่ ผมเก็บกระดาษแผ่นนั้นใส่กระเป๋า ยกมือไหว้อีกครั้ง ก่อนจะปั่นรถจักรยานไปยังอาคารเก่าที่ตั้งอยู่ด้านหลังโรงเรียน เมื่อปั่นจักรยานไปถึงผมก็พบว่ามันอยู่ห่างจากอาคารหลังอื่นพอสมควร แล้วก็ได้พบว่ามันเป็นอาคารที่มีสภาพเก่า ทั้งๆที่อาคารเรียนหลังอื่นถูกสร้างขึ้นมาจากปูน แต่อาคารหลังนี้เป็นอาคารไม้2 ชั้น อีกทั้งทางเข้ายังถูกคล้องไว้ด้วยโซ่เหล็กเส้นหนา ดูเหมือนจะไม่ได้มีคนเหยียบเข้าไปข้างในมานานแล้ว จุดที่เตรียมไว้ให้ผมนั่งพัก เป็นศาลาไม้ผุๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอาคารหลังนั้น งานของผมก็คือนั่งอยู่ที่นี่ แล้วคอยออกไปเดินตรวจตราทุกๆ1 ชั่วโมง มันเป็นงานที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ผมอยากจะบอกว่า บรรยากาศเปลี่ยวร้างของที่นี่ ผสานกับความน่ากลัวของอาคารเก่าหลังนั้น มันได้สร้างความรู้สึกขนลุกแก่ตัวผมไม่น้อย จริงสิ ผมเกือบจะลืมไปว่าพี่สมชายให้กระดาษแผ่นนั้นมาด้วย มันคือกระดาษอะไรกันวะ ทำไมพี่แกทำเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วเมื่อผมคลี่มันออก ก็พบว่า ในกระดาษมีข้อความถูกเขียนไว้ยาวเหยียด กฎและข้อปฏิบัติ สำหรับการเฝ้าอาคารร้างหลังโรงเรียน กฎข้อที่ 1 หลังเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ประตูวิญญาณในอาคารหลังนี้จะเปิดออก ให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจ และตั้งสติ เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น กฎข้อที่ 2 ในระหว่างที่คุณเฝ้ายามอยู่หน้าอาคารร้าง หากพบชายแปลกหน้าเดินเข้ามาในบริเวณนี้ ให้คุณไล่เขาออกไปจากที่นี่ และอย่าเผลอไปรับสิ่งของหรือคำสั่งแปลกๆที่หยิบยื่นให้คุณ กฎข้อที่ 3 ในระหว่างที่คุณเฝ้ายามอยู่หน้าอาคารร้าง หากได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากอาคารไม้หลังนั้น คุณอย่าได้ไปให้ความสนใจมันเด็ดขาด ให้ทำเหมือนกับไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนกว่าเสียงร้องจะเงียบหายไป กฎข้อที่ 4 หากมีเหตุจำเป็นให้คุณต้องเข้าไปข้างในอาคารไม้หลังนั้น จำไว้ว่าจะเดินผ่านหรือเข้าใกล้ห้องหมายเลข 203 เด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าไปยุ่งกับห้อง 203 กฎข้อที่ 5 ในระหว่างที่คุณเฝ้ายามอยู่หน้าอาคารร้าง หากได้ยินเสียงฝีเท้าดังเข้ามา แต่ไม่พบเห็นเจ้าของเสียงฝีเท้า มีโอกาสสูง ที่มันจะไม่ใช่เสียงฝีเท้าของมนุษย์ ให้คุณรีบไปหาที่หลบซ่อนอย่างการหมอบอยู่ในศาลาไม้ กฎข้อที่ 6 ในระหว่างที่แอบซ่อนอยู่ หากพบว่าเจ้าของเสียงฝีเท้าเป็นชายที่อยู่ในเสื้อคลุมสีดำ จงจำไว้ว่า คุณห้ามให้เขารู้ว่าคุณอยู่ที่นี่เป็นอันขาด หากมันเดินเข้ามาใกล้ ให้คุณกลั้นหายใจ จนกว่าชายเสื้อคลุมดำจะหายลับไป กฎข้อที่ 7 เมื่อชายในชุดเสื้อคลุมดำหายตัวไป แล้วคุณยังมีชีวิตอยู่ ให้บันทึกเรื่องทั้งหมดนี้ลงสมุดพก แล้วนำไปรายงานหัวหน้ารปภ.ในวันถัดมา นั่นคือกฎทั้ง7ข้อที่ระบุไว้ในกระดาษแผ่นนั้น ผมขอสารภาพตามตรงว่าไม่เข้าใจมันสักข้อ รู้สึกว่ามันจะไปคลับคล้ายคลับคลากับเรื่องผีแนวกฎแปลกๆที่ผมได้ฟังมาจาก YouTube หรือว่านี่จะเป็นการแกล้งของพี่รปภ.คนนั้น ผมว่ามันต้องเป็นการรับน้องใหม่อย่างผมเป็นแน่ ทว่าในระหว่างนั้นเอง ก็ได้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนได้ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากอาคารหลังนั้น ผมหันขวับ มันเป็นเสียงที่ฟังดูคล้ายเด็กผู้ชายที่กำลังขอความช่วยเหลือ ไม่น่าเชื่อ ทำไมมีเสียงดังออกมาจากอาคารร้างแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกว่า มันจะไปตรงกับกฎข้อหนึ่ง ที่ระบุเอาไว้ในกระดาษ กฎข้อที่3ในระหว่างที่คุณเฝ้ายามอยู่หน้าอาคารร้างหากได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากอาคารไม้หลังนั้น คุณอย่าได้ไปให้ความสนใจมันเด็ดขาดให้ทำเหมือนกับไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนกว่าเสียงร้องจะเงียบหายไป นี่ไง มีเสียงเด็กร้องออกมาจากอาคาร เหมือนกับที่กระดาษเขียนไว้เป๊ะเลย แต่จะให้นิ่งเฉยเหมือนในกฎระบุไว้ ผมคงทำไม่ได้หรอก หากมีเด็กติดอยู่ข้างในอาคารหลังนั้นจริงๆล่ะ ผมไม่ยอมให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ความรับผิดชอบของผมแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็ล้วงกุญแจออกมาแล้วเปิดเข้าไปในอาคารไม้หลังนั้นรู้สึกว่าเสียงของเด็กชายจะดังออกมาจากชั้นสอง ซึ่งในระหว่างเดินขึ้นบันไดผมก็ร้องตะโกนกลับไปเป็นระยะแต่มันก็มีเรื่องน่าแปลก เพราะเสียงของเด็กชายเอาแต่ร้องขอความช่วยเหลือไม่มีการโต้ตอบอะไรกับผมเลย และเมื่อผมเดินขึ้นไปถึงชั้นสอง ก็ได้รู้ว่าเสียงของเด็กชายคนนั้น น่าจะดังออกมาจากห้องหมายเลข203เดี๋ยวก่อนนะ หากผมจำไม่ผิด หมายเลขนี้ ก็ถูกระบุไว้ในกระดาษแผ่นนั้น กฎข้อที่4หากมีเหตุจำเป็น ให้คุณต้องเข้าไปข้างในอาคารไม้หลังนั้น จำไว้ว่าอย่าเดินผ่านหรือเข้าใกล้ห้องหมายเลข203เด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าไปยุ่งกับห้อง203นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกขนลุกที่ต้นคอ อะไรกันวะ มันจะตรงกับกฎที่เขียนไว้ในกระดาษพร้อมกัน2ข้อเลยเหรอ แต่ในระหว่างที่ผมกำลังยืนลังเล จู่ๆเสียงร้องของเด็กผู้ชายก็เงียบหายไป นั่นทำให้ผมชะงักไปอีกรอบ เสียงนั้นหายไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ผมลองตะโกนเรียกไปอีกครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆโต้ตอบกลับมา นี่มันชักจะไม่ปกติแล้วนะ ผมตัดสินใจเดินไปยังประตูห้องหมายเลข203และทำการเคาะประตู มีใครอยู่ไหมครับ ทว่ากลับไม่มีเสียงใดๆตอบโต้ นั่นยิ่งทำให้ผมงงเข้าไปใหญ่ เมื่อสักครู่เสียงของเด็กชายยังร้องดังอยู่เลย และผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันดังออกมาจากห้องนี้ เอาวะมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าเดินกลับไปตอนนี้นอนไม่หลับเป็นแน่ ผมล้วงมือเข้าไปข้างในกระเป๋าหยิบเอาลวดเหล็กออกมา แล้วสอดเข้าไปในช่องกลอนของประตู เนื่องจากผมไม่ได้ทำแบบนี้มาพักใหญ่ จึงต้องใช้เวลาอยู่พอสมควร เสียงกลอนถูกปลดล็อก ผมทำการเปิดประตูเข้าไปด้านใน สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็คือห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ แต่เมื่อผมส่องไฟฉายเข้าไป กลับไม่พบร่างของเด็กชายเจ้าของเสียงร้อง หรือสิ่งผิดปกติใดๆ เอ นี่มันยังไงกันวะ แล้วไอ้เสียงร้องเมื่อตะกี้มันดังมาจากไหน ผมพยายามส่องไฟไล่เดินหาทั่วห้อง แต่ก็ไม่พบอะไรอยู่ดี เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมจึงตัดสินใจยอมแพ้ แล้วเดินกลับออกมาจากอาคารไม้หลังนั้น จริงเหรอ นี่เองโดนมันเล่นตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอเนี่ย เสียงจากพี่สมชายที่กำลังแสดงสีหน้าวิตก นั่นทำให้ผมรู้สึกวิตกไปด้วย โดนอะไรเหรอครับ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ คือว่า พี่สมชายทำหน้าหนักใจ เหมือนไม่อยากจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่อยากเล่าเลยวะพี่กลัวเองจะกลัว ไม่เป็นไรหรอกพี่ เล่าให้ผมฟังเถอะ ผมอยากรู้ว่าไอ้เสียงร้องเมื่อคืนมันคืออะไร จะเป็นเสียงอะไรล่ะ เมื่อกี้เองบอกว่าเป็นเสียงของเด็กผู้ชายใช่ไหม ก็ตามนั่นแหละ ที่อาคารหลังนั้น เคยมีเด็กผู้ชายฆ่าตัวตาย ฮะ ผมอ้าปากเหวอ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น จะจริงเหรอพี่ จริงสิ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลายสิบปีแล้ว แต่คนภายนอกไม่ค่อยรู้หรอก เพราะผู้ใหญ่ของโรงเรียนนี้มันช่วยกันปิดข่าว แล้วทำไมมีเสียงแบบนั้นล่ะ จะบอกนะว่าเป็นวิญญาณของเด็กคนนั้น พี่สมชายพยักหน้าเบาๆ ก็ตามที่เองเข้าใจนั่นแหละ คนที่ฆ่าตัวตาย ส่วนใหญ่มักจะยังไม่หมดอายุไข ก็เลยต้องถูกจองจำอยู่ในสถานที่ที่เขาฆ่าตัวตาย จนกว่าจะหมดอายุไขนั่นแหละ ผมยืนเงียบพูดอะไรไม่ออก พี่สมชายเล่าต่อว่า นี่แหละ เป็นเหตุผลที่อาคารหลังนั้นถูกปล่อยทิ้งร้าง วิญญาณของเด็กคนนั้นมันเฮี้ยนมาก หลอกหลอนนักเรียนด้วยกันตั้งแต่กลางวันแสกๆ เคยมีคนเชิญพระเชิญหมอผีเข้ามาปราบแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเอาอยู่ สุดท้ายก็ต้องสร้างอาคารหลังใหม่ แล้วก็ปล่อยให้อาคารหลังนั้นกลายเป็นอาคารร้าง ผมเข้าใจละพี่ แบบนี้นี่เอง เขาถึงได้จ้างให้ผมไปเฝ้าที่นั่น คงไม่อยากให้มีใครเดินเข้าไปสินะ ใช่ พี่รู้นะว่ามันน่ากลัว แต่เองก็ทนทนหน่อย ว่าแต่เมื่อคืนได้ทำตามกฎที่พี่ให้ไว้หรือเปล่าล่ะ ผมพยักหน้า ครับพี่ ผมทำตามกฎทุกข้อที่พี่เขียนไว้ให้เลย ไม่มีการขัดขืนเลยครับ ดีมาก ทำตามกฎเหล่านั้นไว้ แล้วเองจะมีชีวิตรอดปลอดภัย แต่ถ้าเองไม่ไหวจริงๆก็บอกกันได้นะเผื่อพี่จะไปคุยกับฝ่ายบุคคลให้ ได้ครับพี่ ผมมีของจะให้ด้วย ว่าแล้วผมก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเป้ หยิบเอารูปปั้นอาแปะยืนตกปลาออกมา ผมเอามาให้ครับพอดีบ้านผมหล่อไอ้หุ่นแบบนี้ขาย พี่เอาไปวางประดับไว้ในป้อมได้นะ พี่สมชายรับอาแปะของผมไปแบบงงๆอะไรเนี่ย ก็สวยดีนะแต่นึกยังไงเอามาให้พี่ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็พี่เป็นหัวหน้าผม เป็นของฝากจากทางบ้านครับ ขอบใจมากนะ พี่จะเก็บไว้ในป้อมนี่แหละ ว่าแล้วพี่สมชายก็เอาหุ่นไปตั้งไว้ในป้อมยาม หลังจากนั้นผมก็เดินกลับไปที่รถจักรยาน คืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังใหม่นะ อย่าลืมทำตามกฎในกระดาษด้วยล่ะ ถึงบางข้อมันอาจจะทำยากแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของเอง ครับ ผมไม่ฝ่าฝืนกฎแน่นอน หลังจากนั้นผมก็ไปนั่งกระดิกเท้ารออยู่ในศาลาหลังนั้น คืนนี้ก็เหมือนกับคืนก่อน ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่ง ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่า ผมได้ยินเสียงร้องของเด็กชายดังออกมาจากอาคารหลังนั้นเหมือนคืนก่อน เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมไม่รอช้าที่จะพุ่งพรวดเข้าไปในอาคาร ขึ้นบันไดไปยังชั้น2ตรงไปยังประตูห้องหมายเลข203แต่วันนี้ก็น่าแปลกจู่ๆเสียงของเด็กชายก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็วผิดกับคืนก่อนที่ดังอยู่ตั้งนาน แต่เรื่องนั้นผมก็คิดเผื่อมาแล้ว ตอนที่สะเดาะกลอนเข้าไปในห้องหมายเลข203ผมหันไปเปิดกระเป๋าเป้ล้วงหยิบเอาเครื่องตรวจจับโลหะออกมา มันเป็นเครื่องตรวจจับเกรดเดียวกับที่ผมใช้ในสนามบินที่ผมเคยประจำการเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พูดถึงเรื่องนี้ก็น่าเสียดาย ผมไม่น่าไปยักยอกเงินของสนามบินเข้ากระเป๋าเลย พอโดนไล่ออกก็ต้องปลอมประวัติของตัวเองเพื่อมารับงานกระจอกกระจอกแบบนี้ เมื่อเข้าไปอยู่ในห้องผมก็เปิดเครื่องสแกนโลหะไล่เช็คทุกซอกทุกมุมของห้อง จนเครื่องมือของผมร้องดังปี๊บบริเวณโต๊ะ2ตัวที่วางซ้อนกันอยู่ และเมื่อผมยกโต๊ะตัวนั้นออกมา ก็ได้พบว่า มีโทรศัพท์กับลำโพงอย่างละ1เครื่องถูกซ่อนเอาไว้ เมื่อเห็นเช่นนั้นผมก็ถอนหายใจออกมา แบบนี้นี่เองเป็นฝีมือของไอ้ระยำนั่นจริงๆด้วย ผมล้วงมือเข้าไปคว้าโทรศัพท์ในกระเป๋า แล้วกดโทรไปหาเครื่องดักฟังที่ฝังเอาไว้ในหุ่นอาแปะตัวนั้น แล้วในตอนนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงไอ้แก่กำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่พอดี ข้าจัดการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไอ้โง่นั่นคงจะกลัวจนฉี่ราด ขนาดเมื่อวานข้าแทบไม่ได้ทำอะไร ตอนที่มันเอาเรื่องมาเล่ายังกลัวจนหัวหด ถึงกับซื้อไอ้รูปปั้นอาแปะโง่ๆมาให้ กะจะให้ข้าช่วยย้ายมันไปทำงานที่อื่นละสิ แต่เอ็งไม่ต้องกลัว ข้าไม่ใจอ่อนง่ายๆหรอก ยังไงข้าก็จะหลอกผีจนกว่ามันจะลาออก ช่วยไม่ได้นี่หว่า เสือกมาแย่งงานหลานของข้า รู้ไหมข้าใช้เวลาตั้ง3 ปีกว่าจะกล่อมไอ้ผอ.หน้าโง่ ให้เชื่อว่าอาคารตรงนั้นมีผี จะได้เพิ่มตำแหน่งงานไร้สาระนั้นได้ เออนะ เอ็งไม่ต้องกลัว ยังไงมันก็ต้องออก เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะสวมชุดดำไปหลอกผีมันสักหน่อย ต้องขอบคุณไอ้ช่องคลื่นอะไรสักอย่างนี่แหละใน YouTube ถึงเรื่องของมันจะไร้สาระไปหน่อยก็เถอะ แต่ตัวละครในเรื่องมันเหลี่ยมดี ข้าก็คิดแผนนี้ขึ้นมาได้ ก็เพราะเรื่องในช่องของมัน แค่นี้ก่อนนะ ข้าจะแต่งตัวไปหลอกมันละ รอทำงานใหม่ได้เลย ไอ้หลานรัก การสนทนาของมันสิ้นสุดลงแค่นั้น ผมเก็บโทรศัพท์กลับเข้ากระเป๋า จัดแจงให้ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วเดินกลับออกมาจากอาคารร้างหลังนั้น ในขณะที่ผมกำลังนั่งรออยู่ในศาลา ในมือถือวัตถุโลหะสีดำมะเมื่อมที่มีลูกตะกั่วบรรจุอยู่เต็มแม็ก แล้วเมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังเข้ามาจากถนน ดูเหมือนว่าไอ้โง่นั่นกำลังกระโดดเหยงๆเพื่อให้เกิดเสียงกระทืบเท้าที่ฟังดูน่ากลัว ผมจะเล่าให้ตำรวจฟังว่ายังไงดีล่ะเนี่ย ไหนจะต้องซ้อมทำหน้าเศร้าอีก ช่างเป็นงานที่น่าปวดหัวเสียจริง ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ